เดี๋ยวมาดูข้อนี้กันนะครับ ข้อนี้นะครับโจทย์บอกว่าพ่อค้าซื้อไข่ไก่มาจำนวนทั้งหมด270ฟองครับ วงไว้ก่อนนะครับแล้วเขาบอกว่าพ่อค้าเนี่ยเว้ยครับคัดไข่ไก่ออกขาย1ใน3ของไข่ที่เหลืออยู่ทุกวัน อยากทราบว่าภายใน3วันจะมีไข่ถูกคัดออกทั้งหมดกี่ฟอง คีย์ข้อที่1ของการทำโจทย์ข้อนี้ทุกคนต้องรู้ก่อนว่าคำว่าของ มีความหมายในทางคณิตศาสตร์แปลว่า อะไรครับ ของเท่ากับ คูณ ดังนั้นคำว่า1ใน3ของไข่ทั้งหมด มันคือหมายความว่า1ส่วน3คูณด้วยจำนวนไข่ทั้งหมดครับ โอเคนะครับตรงนี้ทุกคนรู้ก่อนนะ ถ้าทุกคนรู้ตรงนี้แล้วไปต่อครับ โจทย์บอกว่าคัดไข่ออกทุกวันวันละ1ใน3แสดงว่าไข่ทั้งหมดมีกี่ส่วนครับ3ส่วนเต็ม3ส่วนคัดออกทุกวันวันละ1ใน3แสดงว่าแต่ละวันจะเหลือไข่เท่าไหร่ครับ2ใน3คือคัดเสร็จแล้วเนี่ยวันนั้นอาจจะเหลือไข่2ใน3ถูกไหมครับ ผมคิดแบบนี้ครับ แสดงว่าไงครับโจทย์บอกว่าวันตอนแรกเนี่ยวันที่1เนี่ยมีไข่มา270ฟอง คัดออก1ใน3เหลือเท่าไหร่ครับ2ส่วน3เท่ากับ เวลาทำแบบนี้ทำไงดี270คูณ2หารด้วย3นะครับ ตัดเลยครับ9 3 27เป็น90เนอะแสดงว่าวันแรกคือ90คูณ2วันแรกเนี่ยเหลือ180นะครับ วันที่2ก็เอาของวันแรกที่เหลือมานั่นแหละ แล้วคูณด้วย2ใน3นะครับ180คูณ2หาร3นะครับตัดได้60นะ60คูณ2เป็น120แสดงว่าจบวันที่2เหลือ120ครับ วันสุดท้ายครับ เอา120มา คัดออกไปแล้วจะเหลือ2ใน3เท่ากับ120คูณ3นะครับมันก็120หาร3นะครับมันก็คือ40เนาะ40คูณ2เป็น80อ้าวตอบเลย80ไม่มีช้อยข้อสอบผิดหรือเปล่า คำตอบคือข้อสอบไม่ผิดครับแต่ผมผิดเพราะอะไรครับโจทย์ถามว่า จะมีไข่ถูกคัดออกกี่ฟองครับโจทย์ไม่ได้ถามว่าไข่เหลือวันที่3กี่ฟองเห็นไหมถ้าเกิดคนออกข้อสอบข้อนี้ใจร้ายหน่อยนะครับ ก็จะมีช้อย80รอเลยนะครับแต่โชคดีเขาเป็นคนใจดีอ่ะเขาเลยไม่มีช้อย80รอดังนั้นโจทย์บอกว่าตอนแรกเราซื้อไข่มาเท่าไหร่ 270แล้ววันสุดท้ายเหลือเท่าไหร่ 80 แสดงว่ามันถูกคัดออกไปเท่าไหร่ครับ 270ลบ80 ครับคำตอบคือ 190 ตอบช้อย 4 ครับผม